เบิ่งไง ติดเตี้ย เบิ่งในต้นมัน เบิ่งออกลูกแล้วบ่ ปัว เบิ่งนี่ ต้นเตี้ยๆ เบิ่งแหน่ คืบนี่ค่ะ เบิ่ง เตี้ยสิติดดินนะ เนี่ย ซื้อมาต้นเดียวมันออก ออกเป็นกอแบบนี้เลย แตกออก แตกออกนะ เบิ่งเนี่ย ออกลูกมัน ออกทุกกิ่งกำลังออก เนี่ย ต้นเดียวได้นี่ เบิ่งเนี่ยมันแตกยอดออกพุ่น อันนี้กิ่งน้อยๆ ก็ออก กิ่งน้อยๆ ก็ออกนะ เบิ่งลูกมันกำลังออก เบิ่งพุ้นนะ ต้นเตี้ยๆ นั่นก็ได้ มีเป็นสิบ